แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจของกายหงิดศึกดวลปีศาจที่ต้องบอกเลยว่าเกลวินเตะทีต้องร้องขอชีวิตศึกดวลที่มีโซนิกที่เร็วที่สุดในเซิร์ฟอยู่ในทีมหกตัวหลักที่กายหงิดเอาลงวันนี้ครับนำทัพมาโดยเกลวินพลังสิบล้านโซนิกพลังแปดล้านยุงแดงพลังเก้าล้านแปดแสนโกเกสึฟินิกแมนและเกโรเกโรรวมกันทั้งสิ้นสี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนและก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเงินเกมมือถือนะครับหรือว่า One Punch Man The Strongest ราคาถูกครับ Richmanshop ครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมหรือว่าแอดไลน์ แอท Richmanshop ครับเติมถูกกว่าเติมเองเยอะมากๆเลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจครับก็อย่าลืมด้วยนะครับแอดไลน์ แอท Richmanshop ครับอย่าลืมไปเติมกันนะครับผม และเดี๋ยวจะมารีวิวกันนะครับผมในส่วนของตัวละครของกายหงิดครับโซนิกครับพลังแปดล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบครับใส่เซตแฟตประกายแสงนะครับผมมาตรงนี้ฮะและในส่วนที่เหลือนะครับผมก็การ buff ความเร็วครับโบนัส speed สามแถวพลังโจมตีสองแถวมาตรงนี้อัตรา critical สองแถวโจมตีกันหมดเลยครับตรงนี้อัดเต็มๆกันไปแผ่นทักษะนะครับผมเวลหกนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของแผ่นอ่ากัน damage เวลห้านะครับเกลวินครับพลังสิบล้านห้าแสนนะครับผมตัวธงของกายหงิดครับในศึกดวลปีศาจวันนี้นะฮะใส่เป็นเซตเดรสครับเหมือนเดิมเลยนะครับ ด้านนี้ครับพลังโจมตีสามแถวครับโบนัสต่อสู้สองแถวพลังโจมตีสามแถวอัตรา critical สองแถวครับมาตรงนี้ครับการ buff มาเฟียครับอัตรา damage สองแถวนะครับผมแผ่นทักษะครับใส่อัดเต็มไปเลยครับเวลเจ็ด สี่อันนะครับเวลแปด หนึ่งอันแผ่นเกลียดโอ้โหสุดๆเลยนะฮะมีคมดาบเวลหกอีกหนึ่งอัน มาตรงนี้นะครับผมต่อมาเป็นยุงแดงนะครับผมใส่เป็นตัวของเซตมาเฟียครับพลังเก้าล้านแปดแสนนะครับผมโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์สามชิ้นครับโจมตีโจมตีหนึ่งชิ้นครับอาวุธเฉพาะเวลสี่นะครับผมเหมือนเดิมเลยการ buff ครับพลังโจมตีกับโบนัส speed แล้วก็โบนัส เอช พี นะครับผมเต็มๆกันไปครับมาตรงนี้อัตรา critical สามแถวพลังโจมตีหนึ่งแถวและตรงนี้การ buff มาเฟียเหมือนกับเกลวินนะครับไล่โจมตีแรงขึ้นมาตอนนี้แผ่นทักษะครับใส่เป็นเวลหกนะครับผมแล้วก็มีแผ่นเวลห้าอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมรวมๆมาเป็นเก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นนะครับผมตามนี้เลยทีมของไก่ มาเกมแรกครับผมในรอบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทีมครับมาดูศึกดวลอแสนเร้าใจของความแรงกายหงิดกันว่าอาทิตย์นี้จะเดือดขนาดไหนครับมาครับเปิดมาฝั่งสี่เงาจากโซนิกมาก่อนเลยจังหวะนี้ติดไม่ยอท้อไปติดไม่ยอท้อไล่โจมตีหนึ่งครั้งครับแล้วดูเกลวินไล่เตะหน้าโอ้โหสามล้านหกแสน damage ครับแล้วมาจังหวะนี้ครับเกลวินเตะวายุสลาตันมาจังหวะแรกกระทืบมาตรงนี้โอ้โหสิบเอ็ดล้าน damage สอง target ครับไล่เตะหกล้านหนึ่งแสน damage แล้วเกรโกคิวบิกพังทลายหนึ่งรอบก่อนจีบอกแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้วแล้วไล่เตะไล่จิกจากยุงแดงหกล้านสี่แสน damage เรียบร้อยครับผมโอ้โห combo ไล่โจมตีครับ มาดูในรอบต่อไปครับบอกเลยว่าสุดเดือดจริงๆครับสำหรับกายหงิดตรงนี้ครับทางฝั่งของโซนิกร่างสองฝั่งสี่เงามาก่อนความไวสุดในเซิร์ฟครับมาเจอกับทางฝั่ง ซี เจ ดับเบิลยู ฝั่งสี่เงาเปิดมาจังหวะแรกใส่โกริโกโรไม่ใช่ครับผมใส่ทางฝั่งเกลด้วยการชุบครับโอ้โหนี่ฮะเตะหน้าหนึ่งทีสองทีเราเตะวายุสลาตันสี่ target เน้นเน้นที่หน้าโอ้โหยี่สิบสามล้าน damage เรียบร้อยครับ โอ้โหไล่เตะเดือดจริงๆครับมาตอนนี้พลังสี่สิบเอ็ดล้านนะครับ มาต่อในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับบอกแล้วว่าเดือดจัดๆครับรอบนี้โซนิกของกายเปิดมาเหมือนเดิมเลยครับไม่สามารถมีใครนำเขาได้แล้วจังหวะนี้ฝังสี่เงาเปิดมาจังหวะแรกติดหิวเลือดดูดเลือดเต็มๆโอ้โหสิบหกล้าน damage ครับเลือดนี่แบบเต็มเต็มหลอดเลยครับผมแล้วเตะวายุสลาตันจากทางฝั่งเกวินสาม target เท่านั้นครับเพิ่มมาสิบสามล้าน damage ไล่โจมตีจากยุงแดงมาสี่ล้านหกแสน damage ครับไม่สามารถมีใครล้มแกได้จริงๆไล่เตะมาสามล้านสามแสน damage ปิดเกมเลยครับ โอ้โหสตอเรียสบอกว่าทนไม่ไหวแล้วครับ มาดูกันต่อครับศึกเดือนเดือดเดือดในรอบแปดทีมสุดท้ายครับเดือดจัดในย่านนี้ต้องเขาคนนี้เท่านั้นแล้วมาจังหวะนี้โซนิกครับผมเปิดมาฝั่งสีเงาใส่ฟินิกแมนมาก่อนเลยครับแล้วก็ปรึบมาหนึ่งที นี่มาสองล้านเก้าแสน damage ไล่โจมตียุงแดงมาติดทางฝั่งตรงนี้ไปแล้วไต่เตะมาโอ้โหหกล้านสองแสน damage ครับโอ้ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งต้องบอกเลยว่าจังหวะนี้หยุดไม่อยู่จริงๆครับแล้วมายี่สิบเอ็ดล้าน damage โอ้โหติด stun ไปอะ แมวก็ว่าเต็มข้อจริงๆเน้นๆเข้าที่หน้าโอ้โหสี่ล้านเจ็ดแสน damage ครับคิวบิกพังทลายหนึ่งรอบมาแล้วก็ตูมมาหนึ่งทีเก้าแสนเจ็ดหมื่น damage มีการไล่โจมตีมาปิดเกมครับหกล้านแปดแสน โอ้ไล่โจมตีจากเซตเขาเรียกว่าเซตมาเฟียนี่แรงจริงๆครับทางการ buff ทางเซตมาเฟีย มารอบนี้ทางฝั่งกายหงิดครับอยู่ด้านขวามาบ้างครับ และจังหวะแรกมาเลยครับผมฝั่งสี่เงามาในรอบนี้มาโอ้โหวางถูกตัวครับทางฝั่งหนึ่งตลอดการครับเป็นตัว bug ของเซิร์ฟเวอร์สิบสองเหมือนกันครับอันดับอยู่ที่ top five ครับแล้วเตะหน้าคืนสี่ล้านโอ้โหมาจังหวะแรก ฝั่งสี่เงาคืนกลับไปอุ้ม แรงเหมือนกันครับเจ็ดล้านเจ็ดแสน damage ครับ ไล่เตะมาติดไม่ย่อท้อแล้วโดนเตะขึ้นกลับไปเตะมาเตะกลับไม่โกงครับโอ้โหแล้วมาจังหวะนี้เปิดมาสี่ target กระทืบหน้ามาหนึ่งทียี่สิบสี่ล้าน damage ซัดเต็มคอล่อเต็มแข้งบอกเลยว่าไม่น่ารอดครับโอ้โหแล้วเตะซ้ำไปสามล้านเจ็ดแสน damage คิวบิกผ่านตลายหนึ่งรอบมาจังหวะนี้ปิดเกมเลยไม่น่ารอดครับฝั่งหนึ่งตลอดการต้องยอมมอบแล้วครับต้องยอมมอบแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับผม โอ้โหไล่จิกแรงไล่เตะแรงจริงครับทั้งยุงแดงทั้งเกลวินต่อมาในรอบชิงชนะเลิศครับศึกดวลปีศาจสัปดาห์นี้บอกเลยว่าเดือดจัดเหมือนเดิม และมาแล้วครับผมทางฝั่งกายครับเปิดมาก่อน ในรอบชิงชนะเลิศเจอกับอันโนนครับบุคคลที่ต้องบอกเลยว่ารับมือรับตีนกายได้ดีที่สุดแล้วจังหวะนี้เปิดมาฟาดมาหนึ่งทีติดคริติคอนสิบห้าล้าน damage บินไปหวานเรียบร้อยเตะหน้าทีสิบล้านสี่แสน damage ลองเตะหน้าคืนกลับไปทางฝั่งยุงแดงครับแล้วจังหวะนี้เตะลูกสลาตันมาปั๊บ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 มาสี่ target โอ้โหสิบหกล้าน damage ไล่โจมตีหนึ่งรอบครับ ไปครับไปหวันกันหมดเลยครับท่านผู้ชมครับมาจังหวะแรกแล้ว กิวบิกพังทลายจากทางฝั่งเกโรเกโรบึ้มมาใส่อันโนนโอ้โหที่ติด stun กันหมดเลยต้องโดนไล่นวดครับทางฝั่งอาชูราคาบุโตบินไปแล้วแล้วเตะหน้าหนึ่งทีแล้วก็ปาดมาจังหวะนี้เลยครับทางฝั่งยุงแดงสิบแปดล้านครับโอ้โหแรงจริงครับ และนี่นะครับผมคือความเดือดของกายหงิดในสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกนะครับ Richmanshop นะครับผมบอกเลยว่าเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยจริงๆด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเติมเป็นแบงค์ส้มเนี่ยสามารถกดได้ทุกแพ็คเลยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ครับ